สวัสดีจ้า พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคน อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิมเด้อมื้อนี้มากินข้าวแกงผักขี้เหล็กใส่หนังพี่น้องเฮาแซ่บๆอันนี้ก็จะเป็นลาบปลา อันนี้ก็จะเป็นไข่ต้มเนาะผักของเฮาก็มีผักกะหล่ำเด้อค่ะเด้อผักกะหล่ำมื้อนี้กินกะหล่ำกินกะหล่ำดิบแล้วก็นี่มะเขือเปรี้ยวของของโปรดกินกินกับอ่าลาบปลาพี่น้อง นี่คือลาบปลาลาบปลาดุกปิ้งแล้วมาอ่าลาบแซ่บๆนำกันจ้าแซ่บๆนำกัน กินคนเดียวคือเก่ามื้อนี้เขามากินในบ้าน เสียงนกอืมแซ่บอร่อยนัวค่ะอืมขนาดอยู่ในบ้านเสียงรถก็ยังบึ้มๆอยู่พี่น้องนก นกเยอะแยะต้มไข่แซ่บๆนำกันจ้าลาบปลาดุกนี่สับข่าอ่อนใส่มันแซ่บ มักคนละแบบกินคนละอย่างเนาะพี่น้องเรา <laughs> หนัง ใส่หนังหลายหลาย อาหารบ้านเรา ให้กินแบบใดก็แซ่บ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะคะเด้อ อาหารแซ่บๆ วันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวอรบ้านนาทำคลิปต่อไปนะคะเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ